สวัสดีครับผมภูริวัฒน์ครับแซมครับลักษณะของธุรกิจนะครับคือลักษณะขนส่งครับสินค้าหลักที่ขนส่งก็คือจะเป็นพวกสินค้าทางการเกษตรครับน้ำหนักบรรทุกรวมรถก็15 ตันครับเส้นทางที่วิ่งก็จะเริ่มจากน่านไปเพชรบูรณ์ระยะทางไปกับประมาณ1,000 กว่าโลครับใช้มา 11 ปีแล้วครับปัจจัยหลักที่จะซื้อรถ Isuzu FRR210 นะครับก็คือเน้นแรงประหยัดน้ำมันบรรทุกได้เยอะแล้วก็ระหว่างคู่แข่งนะครับ Isuzu จะแรงประหยัดครับผม หลังจากทดลองหน้างานจริงนะครับคือขึ้นเขาแรงสั่งได้ครับแล้วก็ถ้าลงเขาเนี่ยเบรกอยู่หมัดครับ Isuzu FRR210 ขนส่งไกลแค่ไหนก็ประหยัดรถคู่ใจยุคน้ำมันแพงพร้อมพิชิตทุกเส้นทางขนส่ง
พร้อมพิชิตทุกเส้นทางขนส่ง
ใหม่ Isuzu FRR210
สวัสดีครับผมเซลล์หนุ่มขายรถบรรทุก Isuzu น่านครับผม
สวัสดีครับผมเซลมานพครับผมขายรถ Isuzu น่านครับ
ด้านหลังของเรานะครับก็เป็นตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรานะ
ถูกต้องครับผม
เป็นรถบรรทุก6ล้อขนาดกลางนะครับมาพร้อมกับเกียร์ Isuzu รุ่นใหม่นะครับ
ครับผมถูกต้อง
ขนาดใหญ่ติดตั้งมาพร้อมกับชุดระบบ Overdrive นะครับเพื่อช่วยในการประหยัดน้ำมันเนาะ
ครับผมถูกต้องครับ
ครับ
ในห้องโดยสารนะครับข้างในมีเบาะนะครับเป็นเบาะลมขับนิ่มนั่งสบายนะครับแล้วก็พร้อมกับไฟส่องสว่างในเก๋ง LED ขนาดใหญ่นะครับตัวนี้นะครับทำให้ส่องสว่างในห้องโดยสารสุดๆเลยครับ
ใช่ครับ ครับสำหรับชุดด้านหน้าของเรานะครับก็เปลี่ยนแปลงโฉมมาใหม่นะครับ
ครับผมถูกต้องครับ
เพิ่มเข้ามาในส่วนของไฟ LED นะครับแล้วก็เพิ่มไฟตัดหมอกเข้ามานะครับเป็นไฟ LED Tech นะครับกระจังหน้าก็ทำเป็นสีโทนใหม่นะครับ
ครับผมของเราคือไฟ Daylight นะครับจะเป็นรูปตัว L นะครับตัวนี้ดูหรูนะครับดูหรูดู
ใช่นะครับ
smart ขึ้นนะครับตัวรถนะฮะครับผม
ใช่ครับ ในยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้นะครับก็จะไม่มีคู่หูคันไหนนะครับที่ประหยัดเท่ากับ Isuzu FRR อีกแล้วนะครับ
ครับถูกต้องครับผมตัวถังน้ำมันของเรานะครับ ตัวนี้เป็นถังน้ำมันขนาดใหญ่นะครับบรรจุได้200 ลิตรนะครับตัวนี้วิ่งยาวนะครับวิ่งไกลได้สบายมาก
ครับ ใช่นะครับ
ครับผม
เรียกได้ว่าลืมปั๊มน้ำมันไปเลย
โอ้เธอแน่นอนครับผมตัวนี้นะฮะ
Isuzu FRR210 ขนส่งไกลแค่ไหนก็ประหยัด
รถคู่ใจ
ในยุคน้ำมันแพงฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับรถบรรทุก
ในยุคน้ำมันแพง ครับผม
Isuzu FRR รุ่นใหม่ของเรานะครับก็ติดต่อได้ผ่านช่องทางนะครับเพจ Isuzu น่าน1989 นะครับ
ครับผม
หรือติดต่อกับเซลล์หนุ่มโดยตรงหรือว่าพี่เซลล์มนพนะครับ
ครับผม
ก็ได้เบอร์ติดต่อทางเพจได้เลยนะครับส่วน Facebook ก็ของผมเซลล์หนุ่มขายรถบรรทุก Isuzu น่านนะครับ
ครับผมของผมโชคเทพเจริญนะครับ
นะครับฝาก
ครับผมสามารถติดต่อได้เลยนะครับ
ใช่นะครับ
ครับผม
อย่าลืมติดตามเพจ Isuzu น่าน1989 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะเจอกันใหม่
ติดตามเพจ Isuzu น่าน 1989 นะครับ ครับผมถูกต้องครับ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ